คุณยาย
เรือที่มีการโทรเรียกเรือแล้วดูท่าคุณยายนั่ง
โอ้ย ใครจำไม่ได้ก็แย่แล้ว
คุณยายบอกว่าขาสั้นก็เลยต้องนั่งแบบนี้
อ้าว
<laughs> น่ารักจัง
ขาสั้นนะ
กี่ปีแล้วเนี่ยทำมากี่ปีแล้วเนี่ย ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย เจ้าของเรือเลยไหม โทรเรียกโทรเรียกเรือจากบ้านเลยอ่ะที่ดู
อืม
เจ้าของเจ้าของเจ้าของเล็กๆน้อยๆอ่า
เจ้าของเลยนะ อ๋อขายดีนะ แต่ลำนี้เรานั่งไม่ไหวนะอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยกล้านั่งหรอก
ไม่ไม่ทำนั้นไม่
ก็เรียกได้ว่า
เอาเรือยาวลำนี้อัดหมูไปลำนี้ได้ไหม
ไม่
ผมส่งอัดหมูไปก่อน
อ้าวอาจารย์ไปกับผมนะฮะเพราะว่าไลฟ์อยู่นี่ก็ต้องไปด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่เป็นไรผมแอดไลฟ์อยู่นู้นก็ได้
อ๋อไลฟ์ระยะไกล
แยกแยกกันเฮ้ยเดี๋ยวลงมาเรือโป๊ะเลย
ท่าคลองเตยนอก
เอาก็ลำใหญ่ก็อยู่นี่แล้วอ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมา คุณกลับไหมพี่
อะไรนะ
คนน้อยก็ลำเล็กไงอาจารย์คนเยอะก็ลำใหญ่ไง
ขณะนี้เราอยู่กันที่ว่า ท่าวัดคลองเตยนอกฮะ
อันนี้บางกระเจ้านะฝั่งตรงข้ามก็เป็นพื้นที่สีเขียวสิบหกตารางกิโลเมตรสวนหนึ่งร้อยแปดสิบไร่สวนอะไรนะพี่พฤกษา
สีเขื่อนศรีนครเขื่อนขันธ์ฮะ
เอ่อนครศรีศรีนครเขื่อนขันศรีนครเขื่อนขันแต่ลำนู้นผมไม่ค่อยอยากกล้านั่งหรอก
ศรีนครเขื่อนขันธ์
แต่ก็ดูโอเคนะ
นั่งได้ปลอดภัยอาจารย์
วันที่อาจารย์ได้นั่งเรือพายข้ามฝั่งเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ไม่ได้นั่งเรือพายจะเรือเล็กๆนี่แหละแต่ว่าไม่กล้านั่งตอนนั้นมาแล้วก็กลับ <laughs> นั้นมาเย็นแล้ว
น้ำน้ำเยอะจริง
อันนี้วัดคลองเตยนอกนะฮะ บางกระเจ้าก็ ตลาดนัดนะตลาดนัด
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ตำรวจ
ครับ
ท่าเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยให้
ต้องเรียบร้อยฮะ
นี่เขาบอกเขาบอกห้ามพิงราวอันนี้เราพิงราวแบบ ดูมันผุ
เราพิงไทยฮะไม่พิงลาว
ๆเออ
ไปโป๊ที่ที่ดูน่ากลัวนิดนึงเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่แน่ใจฮะว่ามันมันเอียงด้วยอะไรฮะ
ผมว่าดีกว่าโป๊เมื่อกี้ที่บอกพระรามสามอ่ะ
แต่พระรามสามเป็น unseen นะจารย์ เป็น unseen
อืม อันทีมก็ไม่ได้ว่าปลอดภัย
มันจะเป็นมันเป็นจุดที่ข้ามบางกระเจ้าที่อยู่ตัวเมือง
โอ้ เฮ้ยหรือว่าว่าว่ายข้ามไหม
มาแล้วครับพี่ขับเรือ
เอามาไต่ตลอด
มาลองดู
ว่ายข้าม
ว่ายข้ามครับคุณผู้ชม
อ๋อนี่คนเรือมาแล้วคนเรืออยู่นี่
เรียกได้ว่า
ร้านต่อเท้าโดด
วิ่งข้ามยังยังคิดหนังฮะคุณผู้ชมนี่จะว่ายข้ามกันเลยทีเดียวเชียวฮะ เรียกว่าน้ำเชี่ยวด้วย
โอ้ดีครับอากาศสบายนะ ฝนไม่ตก ตรงข้ามก็คือบางกระเจ้ากระเพาะหมู ที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับปอดของ ของคนกรุงเทพนะวันนี้เราจะข้ามจังหวัดแล้วนะ โอ้
อ่า
วันนี้
แค่ข้ามเรือก็ข้ามจังหวัดแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่พระประแดงยัง
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ
นี่อยู่ฝั่งคลองเตยครับ
นะ
สอนอเลยครับพี่
สนท่าเรือครับ
อ่าถามตำรวจ
ตอนนี้เรามียี่สิบคนนะทีมเรา
ยี่สิบคนฮะ
สวัสดีครับพวกเรา
ขณะนี้มีคนดูยี่สิบหมื่นฮะ
เมื่อกี้เราทำบุญขอฝากบุญให้ทุกคนนะฮะ
ยี่สิบพัน อ่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส คนไหนที่หยุดพักผ่อนไม่หยุดก็ลุยงานต่อไปนะครับมีเวลาก็ไปดูหนังกลางแปลงฟังดนตรีในสวนกันแต่วันที่สิบเจ็ดเรายังไม่ confirm นะขอโทษทีนะครับผมอาจจะผิดพลาดที่หนึ่งข้อมูลก็ที่หัวลำโพงยังไม่แน่นะเดี๋ยวขอเรียน confirm อีกทีนึงอย่าเพิ่งไปนัดหมายอะไรกันนะครับ โอ้ยลำนั้นเรือซิ่งมาเว้ย
เอาละ เฮ้ยอาจารย์เร็วดีฮะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาลำนั้นเหรอแต่ซิ่งดีนะ โอ้
ก็เรียกได้ว่าส่งตัวตายตัวแทนไปก่อนนะครับคุณผู้ชม
เอาเอา ร้องเลยขึ้นเลย สายชนได้ไหม เออมองดูสายน้ำวน บอกอายุคนร้องเลย
เรียกได้ว่าเกิดไม่ทันนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วย
โอ้พินอะไรไง
อาโบก
รับไปอ่ะรับไปงี้เลย
รับไปด้วยฮะคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นว่ามีนกบินอยู่
ใจ ไป เดียวน้อ หัวใจ อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกครา แต่กำลัง อ่อนล้า และหลงทาง เจ็บนั้น ยังเก็บไม่จาง อ้างว้าง เราหลีกทางให้หน่อยดีป่ะใจจะเจ็บ
มาเดี๋ยวเราลำนี้ครับ
มาคิดคิด
อยู่หน้าไหม ได้ครับ ดีกว่าไหมจะเห็นหมดเลยแล้วอาจารย์นั่ง
หาซิกแพคคนขับเรือมาก แล้วก็จบเมื่อกี้
ขอรูปหนึ่งนะครับขอรูปหนึ่งนะครับ
เอาไปเร็วเดี๋ยวเขาจะลงขึ้นลำนั้นเร็ว ไปด้วยกันไหมไปเลยจ้า อ่าเรามีคนใจง่ายใหม่สองคนละ เพื่อนร่วมทาง เอ้ยเรือนี่เหมือนเครื่องบินเลยนะจอดไม่ได้ต้องบินวน ลำลำนั้นน่ะลำเรือหางยาวเอาไปเร็วพี่ขึ้นเร็วเดี๋ยวเขาจะขึ้นเรือเรือหางยาว เรือหางยาวเขารออยู่
ขอรูปขอรูปก่อนขอรูปก่อน
เรือหางยาวมันจอดอยู่เฉยๆไม่ได้ไง
นี่ไงมาด้วยมาด้วยมามามา
ไปด้วยกันไปจ้าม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 า
ก็เรียกได้ว่า
อ่าไปเลย
ก็ชวนทุกคนฮะ
เอ้าคนคนขับเรือไม่ไปเว้ย
โอ้โห
ลอยลาวเออ โอ้ยละหาง
มีทั้งบัวตูม
ไหนวะมือถือ
เอาเพลงใกล้รุ่งไหมคะ
อ้าวเอาเลย
ใกล้ลุง
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล
ได้ยินเสียงแววดัง
แผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทย
ว่าไหนจะปาน
ฟัง
มีเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากทิพย์วิมานประทานความใจ
กระยามแสง
ทองส่อง ฉันเคยมองจ้อง ฟ้าเรืองลำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลินหรือใจฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกไม้วันชวนกลิ่นและคนมนทา
โอ้
ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลส่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินบกมาแต่รังนอน ผู้บัวชีช้อน ชมบัวบาน
ยินเสียงบรรเลง
ดังเพลงขับขาน
สอดคล้องกังวาน
สาบสานจับใจ เอาจบแล้วคุณผู้ชม
เราควรจะนั่งเรือร้องเพลงมากกว่าวิ่ง
เกี่ยวกับน้ำมีไหมน้ำมีอะไรไหมเนี่ยเกี่ยวกับน้ำเนี่ย สายชนไปแล้วใช่ไหม
สายชนไปแล้วค่ะ
ก็ขณะนี้เรากำลังข้ามจังหวัดกันนะครับคุณผู้ชมก็ตรงนี้ก็เป็น
เจ้าพระยามีไหมลุ่มเจ้าพระยาอะไรไหมนะว้ายเอาจริง
พญาไหลมาแต่ไกล งามเหนือใครขวัญใจงามจำแค่ร้องได้
เอาร้องเลยร้องเลยไม่ต้องอายเลยลุ่มเจ้าพระยา
เกิดไม่ทัน
ช่วยตอบว่าจะ เฮ้ยแฟนฉันแกฉันชอบ
อ้าวไพศาล การ ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกิน เกิน
สดใส
รักให้เธอ ใจฉันเหม่อลอย หากเธอยังคอยฉันพลอยอุ่นใจตื่นดึงหกนาฬิกานะนาฬิกา
แอบมา
พบเธอ เจอกันทุกที
โสพีงามแท้
ตืดตืด
ไม่แพ้เทวี
ตืดตืด
เป็นสีของเธอ
ตืดตืดตืด
มีคนรออยู่ท่าเต็มเลย
ตืด
ยอดชาย
ตืด
คนรอที่ท่าเต็มเลยไม่ได้รอเรารอเรือ ฉันได้เธอมา
จะน้องของเธอ
ยามมองฉันซึ้งเลิศเลยยามเธอโปรยยิ้มให้มา
แก้มแดงหนักหนา ตึง
เจ็ด
นาฬิกา
รีบมาเล่าเรียน แต่ยังหมุนเวียนถึงเปลี่ยนสับสน
ตืดตืดตืด
ชอบคิดกังวล
ตืดตืด
ไม่พ้นเรื่อง
ตืด
ที่ให้เรื่องเธอรูปเธอ
แฟนฉัน
ตืดตืดตืด
ภูมิใจ
ฉันได้เธอมา
จะถนอมของเธอ ยาม
ยามนอน
เธอถึงเออเธอ
ยามเธอโปรยยิ้มให้มา
การแสดงหนักหนา
เดี๋ยวเอ้า
นะคะ
เอียงจริงด้วยครับคุณผู้ชม
ไม่มี แล้วต้องร้องสุขาอยู่บนไหน
เอ๊ะจะทำให้เขาเรือช้าป่ะเนี่ย
ขอเสียงชาวบางกระเจ้าหน่อย อ่ากรุงเทพมาเยี่ยม
ปกติเขานั่งเรืออะไรเนี่ยเรือหางยาวเหรอลำนี้ป่ะ
ปกตินั่งเรือหางยาวหรือนั่งเรือนี่ครับผม
หรือลำเล็ก เนี่ยเราทำให้เขาช้าเขามองหน้าเราแล้วเนี่ย
นี่นี่ข้ามข้ามไปทำงาน
เขามองว่างงฮะ
ระวังมือ
คนอะไรนั่งเรือ